เกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าดับที่ประเทศเวียดนามนะครับทำให้ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจและก็การลงทุนรวมถึงการใช้ชีวิตแต่ว่าในประเทศไทยของเรานะครับทางกฟผ.ยืนยันนะครับว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เหมือนที่เกิดขึ้นกับประเทศเวียดนามนะครับยืนยันว่าประเทศไทยนั้นมีการวางระบบเรื่องของการจ่ายไฟฟ้าได้เป็นอย่างดีนะครับพร้อมจะมีการสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าและความเชื่อมั่นกับภาคการลงทุนด้วยครับ คุณประเสริฐศักดิ์เชิงชวโนนะครับท่านรองผู้ว่าการยุทธศาสตร์ในฐานะโฆษกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยท่านเปิดเผยว่าจากกรณีที่ประเทศเวียดนามเริ่มวางแผนเวียนดับไฟฟ้าทั่วประเทศรวมถึงพื้นที่เศรษฐกิจในเมืองฮานอยและโฮจิมินห์ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับส่งผลให้บางพื้นที่อาจต้องมีการดับไฟนานกว่า เจ็ด ชั่วโมงด้วยกันเพื่อรับมือความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดท่ามกลางปัญหาการขาดแคลนเชื้อเพลิงเนื่องจากราคาถ่านหินค่อนข้างสูงหลายโรงไฟฟ้านะครับไม่พร้อมในการผลิตเพื่อจ่ายไฟฟ้ารวมถึงถ่านหินที่นำเข้าจากอินโดนีเซียล่าช้าไม่เป็นไปตามแผนประกอบกับเขื่อนขนาดใหญ่ สิบสาม แห่งของเวียดนามได้เดินเครื่องไปนะครับในช่วงที่ก๊าซมีราคาแพงจึงมีปริมาณน้ำอยู่ในระดับที่วิกฤตทำให้ไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ สำหรับกฟผ.ของไทยนะครับมั่นใจว่าระบบไฟฟ้าของไทยมั่นคงมีเสถียรภาพสามารถผลิตและส่งไฟฟ้าให้กับภาคประชาชนได้อย่างเพียงพอครับและก็สามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง แม้ต้องเจอราคาเชื้อเพลิงที่เพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปริมาณการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดจนทำให้ความต้องการใช้ไฟฟ้าพุ่งสู่จุดพีคนะครับของปีนี้ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบหก เมกะวัตต์ด้วยกันครับเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ แต่ก็ไม่พบปัญหาไฟตกแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากการดูแลระบบการผลิตเรื่องการส่งไฟฟ้ามีความทันสมัยและพร้อมใช้งาน มีบริการจัดการเชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็มีการดูแลระบบให้ทันสมัยบริหารจัดการได้ในช่วงที่ต้นทุนนะครับมีเรื่องของต้นทุนที่ต่ำที่สุดในช่วงเวลาแล้วก็เลื่อนการปลดโรงไฟฟ้าแม่เมาะเครื่องที่สี่เพื่อลดผลกระทบภาคประชาชนครับ นอกจากนี้นะครับประเทศไทยยังพยายามลดความเสี่ยงการขาดแคลนเชื้อเพลิงด้วยการกระจายเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติเพิ่มถ่านหินลิกไนต์จากเหมืองแม่เมาะซึ่งเป็นถ่านหินภายในประเทศที่มีต้นทุนต่ำโรงไฟฟ้าพลังน้ำพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมและเชื้อเพลิงชีวมวลนะครับรวมถึงไฟฟ้าที่นำเข้าจากสปป.ลาวด้วย ทั้งนี้ประเทศไทยมีดัชนีคุณภาพการให้บริการไฟฟ้าอยู่ในลำดับต้นๆของโลกครับซึ่งดีกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มอาเซียนหลายเท่าตัว โดยในปี หกห้า นะครับค่าดัชนีจำนวนครั้งที่ไฟดับมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศ ศูนย์จุดเก้าศูนย์สี่ ต่อการจำนวนครั้งนะครับต่อจุดจ่ายไฟครับแล้วก็มีค่าดัชนีระยะเวลาไฟดับมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์สี่หนึ่ง นาทีต่อจุดจ่ายไฟ ซึ่งเป็นการสะท้อนถึงความมีเสถียรภาพและก็คุณภาพของระบบไฟฟ้า รวมถึงเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการตัดสินใจของนักลงทุนสร้างโอกาสในการแข่งขันของประเทศในระดับนานาชาติได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมย่อโลกเศรษฐกิจนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ และคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆ จาก TNN ช่อง สิบหก ครับ